ถ้ามาย่างกุ้งแล้วไม่ได้มาพระมหาเจดีย์ชเวดากองก็เหมือนมาไม่ถึงนะคะ ไม่ว่าคุณจะมาที่ย่างกุ้งกี่ครั้ง ก็ควรจะหาโอกาสมาที่พระมหาเจดีย์ชเวดากองค่ะ ซึ่งในแต่ละวันนะคะก็จะมีคนมากราบไหว้ที่นี่เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นชาวพม่าหรือว่าชาวต่างชาติก็ตามนะคะ โดยที่จะมีวิธีการกราบไหว้ด้วยดอกไม้ด้วยธูปเทียนนะคะ หรือว่าจะเป็นการส่งน้ำพระตามวันเกิดของตัวเองด้วยค่ะ และที่สำคัญพระมหาเจดีย์ชเวดากองยังเป็นพระธาตุประจำคนเกิดปีมะเมียด้วยค่ะ พระมหาเจดีย์ชเวดากอง เป็นพระมหาเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองของพม่า เป็นหนึ่งใน5มหาบูชาสถานสูงสุดของพม่า ชื่อชเว หมายถึงทอง ส่วนดากอง เป็นชื่อเดิมของเมืองย่างกุ้ง ชเวดากองจึงแปลว่า เจดีย์ทองแห่งเมืองดากอง หรือเมืองย่างกุ้งในปัจจุบันนั่นเองค่ะ พระมหาเจดีย์ชเวดากอง มีประวัติเก่าแก่กว่า 2,000 ปี เชื่อกันว่าเป็นมหาเจดีย์ที่บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าจำนวน 8 เส้น บนยอดสูงสุดของพระเจดีย์มีเพชร ทับทิม และมรกตเป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับการส่งน้ำพระประจำวันเกิดนะคะ อย่างดิฉันเกิดวันอังคารค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ของพม่าก็บอกว่าให้ตักน้ำ8ขัน แต่ว่าจริงๆก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรานะคะ จะ3ขัน จะ8ขัน จะ9ขัน หรือว่าจะเอาขันตามอายุของตัวเองก็ได้นะคะ ก็ไม่ว่ากันค่ะ วิธีก็คือว่าตักน้ำ8ขัน ส่งน้ำพระตามด้วยอีก8ขันนะคะ รดน้ำเทพ แล้วก็อีก8ขัน รดไปที่เสาด้านหลัง และอีก8ขันค่ะ รดไปที่สัตว์ประจำวันเกิดของตัวเองค่ะ นอกจากดิฉันจะได้มาสักการะศาสนสถานสำคัญที่เป็นที่ศรัทธาของชาวพม่าแล้ว ดิฉันยังได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณแสง ไกด์ชาวพม่า ถึงชีวิตของชาวพม่าในปัจจุบันด้วยค่ะ เมียนมาเปิดประเทศมา 3-4 ปีแล้ว มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเพิ่มมากยิ่งขึ้นไหมคะ
เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับผมตั้งแต่เลือกตั้งขึ้นมาแล้วถึง3 ปีกว่าแล้วก็นักท่องเที่ยวขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยก็ว่าได้ครับผม
ส่วนใหญ่มาจากประเทศไหนคะ
จากไทยครับผม
ไทยอันดับหนึ่งเลยแล้วรองลงมาล่ะคะ
ไทยระดับหนึ่ง รองลงมาน่าจะเป็นจีนครับเพราะว่าบ้านใกล้เมืองเคียงเนาะจีนก็มาแล้วก็เริ่มเข้ามาเยอะครับตอนนี้ก็เวียดนามรวมทั้ง ชาวตะวันตกก็เริ่มเข้ามาเยอะเมื่อหลายหลายปีที่แล้วญี่ปุ่นแทบจะไม่มาเที่ยวเลยครับตอนนี้ญี่ปุ่นก็หันมาเที่ยวพม่าบ้างแล้วครับผม
เห็นพี่แสงใส่สโรงอะนะคะ
ครับผม
อยากถามว่าคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยค่ะเขาก็ยังนิยมใส่สโรงกันอยู่ไหมหรือว่าเดี๋ยวนี้พอเปิดประเทศแล้ววัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยอาจจะเข้ามามากยิ่งขึ้นในพม่าอาจจะใส่กันน้อยลงเป็นยังไงคะ
ก็ยังใส่สโลงผ้าใส่สโลงผู้ชายก็ใส่สโลงนะครับแล้วก็ผู้หญิงก็ใส่ผ้าซิ่นกันอยู่ตามต่างจังหวัดแต่ว่าตามเมืองหลวงต่างๆเช่นย่างกุ้งจามันตะเลที่รับจากวัฒนธรรมจากทิศตะวันตกมาก็เริ่มใส่กางเกงกันบ้างแล้วครับแต่ก็ยังน้อยอยู่ถ้ารวมภาพรวมแล้วนะครับ
ย่างกุ้งมีอะไรที่พลิกโฉมไปเลยไหมคะหลังจากที่เปิดประเทศ
ครับผมที่พลิกโฉมมากที่สุดก็คือน่าจะเป็นรถนะครับเพราะว่าหนึ่งแล้วเนี่ยตอนที่ยังไม่ได้เลือกตั้งเนี่ยนะครับผมก็รถนับคันยังได้เลยว่าย่างกุ้งมีกี่คันนะครับแต่ตอนนี้ก็ลดราคาถูกลงขึ้นเกือบนะครับ5-6 เท่าตัวเลยเพราะฉะนั้นในท้องถนนเนี่ยนะครับตอนนี้รถติดมากก็จะเปลี่ยนแปลงที่ในย่างกุ้งมากที่สุดก็คือในการรถนี่แหละครับ
ได้ยินมาว่าที่ดินในย่างกุ้งเนี่ยนับวันยิ่งแพงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ
โอ้ยแพงเลยครับตอนนี้ก็ที่พม่าเขาจะขายเป็นตารางฟุตเลยครับเพราะฉะนั้น ในย่างกุ้งนี้นะครับผมมีคนซื้อยังไม่มีคนขายครับเพราะฉะนั้นที่ดินที่นี่โอ้โหแพงเลยครับบางท่านก็เปรียบเทียบว่าเหมือนโตเกียวของญี่ปุ่นเลยครับแพงประมาณนั้นเลยครับค่าครองชีพก็แพงตามไปด้วยครับผม
ตอนนี้ใครๆก็อยากจะมาลงทุนที่พม่านะคะในฐานะคนพม่าคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกยังไงคะดีใจไหมคะอุ้ยต่างชาติเนี่ยวิ่งเข้าหาพม่ากันใหญ่เลย
ครับก็ผมเป็นประชาชนในพม่าสักคนหนึ่งผมก็ดีใจมากครับอยากให้นานาประเทศเข้ามาลงทุนมากมายเพื่อที่จะให้คนในประเทศนี้มีงานทำขึ้นเยอะๆแล้วก็เงินจะได้สะพัดแล้วก็การเป็นอยู่ที่คนในประเทศพม่าจะได้ดีขึ้นนะครับ
จากเมืองย่างกุ้งนะคะสัปดาห์หน้าเราจะเดินทางกันต่อค่ะเราจะไปกันที่เมืองหงสาวดีต่อด้วยเมืองใจโถนะคะเพื่อไปสักการะพระธาตุอินแขวนกันค่ะเมืองหงสาวดีจะมีแหล่งวัฒนธรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจและพระธาตุอินแขวนจะน่าอัศจรรย์ขนาดไหนสัปดาห์หน้าเราเดินทางไปด้วยกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ